ทำไมไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
ชุบชุบปีดูลาลา ว้าวโอ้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 
จากมันเข้าประตูจู่ๆชอบโผล่เข้ามามันเหงาไม่เลือกเวลาบ้าอะไรไม่รู้อ่ะ พูดให้คิดทำไมตกใจเลยสิดูดูเล่นเอารักมาคู่ทุกๆวัน ชอบเล่นหู ชอบเล่นตา ว้าว แล้วก็หาย เนี้ยก็แย่เดียวรู้สบายสิว่าฉันกำลังจะหายใจไม่ไหว ก็ใจมันละลาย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 ไปกับเธอ เธออย่างนี้คนอ่อนไหวเอาวุ่นวาย ใจมันละลาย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 ไปอยู่ไหน ช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ
ดูชุบชุบปีดูลาลา ออกให้มันถูกเลย ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลา
เธอเป็นคนดังดังและถูกไว้ตัวฉันเลยชักกลัวเธอเป็นมัวใช่ไหม
ถ้าเธอรักกันจริงก็ช่วยทำให้ไว้ใจมันก็แค่ง่ายๆแค่นี้เองต้องหู
ชอบเล่นตา
ว่า แล้วก็หาย เกียก็แย่เดียวรู้สบายสิ
ฉันกำลังจะหายใจไม่ไหว
ว่าเธอคนก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ เจออย่างนี้คนอ่อนไหวเอาวุ่นวาย
ใจมันละลาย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 
ไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ
ปัดโล
ชูมือขึ้นมา เอ้ย
น่ารักมาก
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา ว้าว ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา ว้าว ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอถ้าเจออย่างนี้คนอ่อนไหวเอาวุ่นวายใจมันพอละลายละลายละลายละลอยไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อย
อีกรอบ
ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ เจออย่างนี้คนอ่อนไหวเอาวุ่นวาย
ใจมันละลายละลายละลายละลอยไปอยู่ไหน
ช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ
ช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
ชุบปีดูชุบชุบปีดู
ลาลาลา ว้าวว้าว
วันนี้
ครับ
ขอบคุณครับ วันนี้เนี่ยบอกว่าสงสารรอนมากจริงรอนบอกอยากเต้นมากเลยอยากเต้นกับผมมากแต่แบบผมพยายามเข้าไปบิ้วรอน
ทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องไปอยู่ข้างล่างก็ได้ครับ
ออกไม่เอาฮะ
มันจะน่ากลัวนะ
ไม่ผมครับ
คือ คอนเนี้ยคือแบบเซ็งเลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับผมแล้วก็ลืมใส่เสื้อด้วยขึ้นมาเลย
อันนี้นั้นใส่ได้ใส่ได้ครับ
โชคดีนะไม่ได้ไม่ได้เป็นเสื้อตัวข้างในนะ
แหม
ทำอะไรไม่ได้
เหนื่อยเลย
อะไรนะ
อะ
อะไร
สว่างหน้าดำ
อะไรนะ
สว่างหน้าดำเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อน
อ๋ออ๋อคืออะไรนะ
คือเป็นบ้านคู่ที่เปิดใหม่คือมีผู้ชายสองคนหน้าตาดีเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้
อ๋ออ๋อ
คือหนึ่งคือผมอีกคนหนึ่งคือกรีน เอ เอฟ เจ็ด
อ๋อ
ผมจะอ้วกให้ได้นะอยู่ตรงนั้น
สว่างนะ
นะแต่ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวผมขอพักผ่อนอีกที่สองเพลงติดเลยให้รอนโชว์เพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งเพลง
ได้เลยครับผม เชิญครับเชิญน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณรอนมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ